ประวัติความมั่นใจของแต่ละคนครับ รูปร่างปาดหัวตัวเท่า ยืนมวยขวาเหมือนกันครับขาซ้ายอยู่ข้างหน้าขวาอยู่ข้างหลังนี่เป็นมวยขวาครับ
คู่นี้เป็นคู่ป้องกันแชมป์นะครับชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็คู่ต่อไปให้ขึ้นมารอนะครับเป็นหน้าที่ของมงคลเพชรศิษย์หม้อน้ำจะเจอกับจอมแก่น
รุ่นห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับ เดิมพันไปกับที่ห้าหมื่นบาทนะครับ
สอเดชพันธ์ ในสิบสอง สิบสามไปที่ลำน้ำมูล วัดทุ่งเขาหลวงเจอกับไฟมังกร พ่อพลวัน สิบสาม สิบสี่ ต่อที่ยอดพิมพ์เพชรปอเทคโนโลยีผู้สวงเจอเพชรองค์อิงเกียรติธรรมธรสิบห้าเพชรน้องโบ สิทธิ์ครูนพวรรณจะเจอกับป้อมเพชรเพชรแสงทองและหลังจากนั้นเข้าสู่คู่มวยเกียรติเพชรสัญจรเลยค่ะ อ้าวคู่มวยเกียรติเพชรสัญจรเตรียมไว้
ใกล้เข้ามาแล้วครับงวดเข้ามาทุกขณะ
เริ่ม เริ่มตั้งแต่สิงห์สำโรงกิจเพชรหนึ่งภูสิงห์เด็กดอยเพชรก้องฟ้าราชันเอกลักษณ์แก้วฟ้าน้อยศักดิ์ศรีขุนศึก
ครับ
ตามนั้นนะครับ
เมื่อเช้านี้
มุมแดงนี่มาเท่าพิกัดครับห้าสิบห้ากิโลกรัม ส่วนมุมน้ำเงินนี่มาเกิน นะมาเกิน ครึ่งกิโลครับคุณจอยครับ นะมาเกินครึ่งกิโลครับลดไปครึ่งกิโลครับของด้านของศตวรรษ ทีมงานที่นเรศครับ ไม่ทราบว่ามาหรือเปล่าครับ ส่วนแดงนี่ทีมงานท่านผู้ใหญ่ชัดเจน นี่ท่านสอบตสมศรีจันแจ่มครับพี่ชายเหี่ยวดำอีกคนหนึ่งครับโอ้โหนี่ครับ ครบทีมแล้วทีมงานท่านผู้ใหญ่แนนวันนี้ไม่เห็นท่านกำนันวันชัยฐานุ กำนันกำนันจากตำบลห้วยเหนือนะครับทีมงานป่าเทพนี่มาอยู่แล้วครับฝั่งแดง
ไปแบบ ระมัดระวังนะครับละเอียดครับเกมชกคู่นี้
ห้าหมื่นนะพี่แจนะห้าหมื่นห้าหมื่น
ไม่กล้าบูมบามเท่าไหร่นะ ระวังตัวแจ ดีซ้าย ทักทายก่อน ยกแรกอยู่ครับ ดูใจเดาทางคู่ต่อสู้ไปในตัว อาจจะมาส่งไหน จังหวะยังไงที่จะออกแข้งออกหมัด ต้องละเอียดครับ ถ้าออกหลุดเข้าหลวมนี่โดนสวนกลับหงายท้อง
ดูครับนี่ยกแรกครับ มาดูว่าเข็มขัด จะได้กลับไปฉลองที่เก่าที่เดิมหรือเปล่าครับหรือว่าจะไปฉลองที่ใหม่ที่ปังกูครับต้องดูครับ
ถือว่าร่วมแรงร่วมใจกันสนับสนุน รายการมวยในศรีสะเกษเราครับ
โอ้ขอบคุณโปรโอนครับทีมงาน ผู้ประสานงานประกบคู่มวยให้พี่น้องของเราได้ดูได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับโปรโอนกฤษณาครับ
ยกที่สองครับ ยกแรกนี่วัดระยะดูใจอย่างเชิงกันเรียบร้อย ยกนี้คิดได้ทำแล้วครับทำเลยครับ พี่น้องที่มาดูมาชมนี่อยากเห็นครับ
ป้องกันแชมป์นะพี่แกนะคู่ป้องกันแชมป์นะนี่เออ
ศิลปะมวยไทย
ป้องกันแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษแชมป์ก็คือแดงนะคะ อ่าซุปเปอร์อาร์ม ศิษย์ผู้ใหญ่แนน นำเงินศตวรรษอวัฒนา
ได้ไกลด้วย เขาบอกการชิงแชมป์เนี่ยมันยากครับ แต่การป้องป้องกันแชมป์มันยากกว่าอีกครับดีเจจอย
ครับผม ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันทั้งสองฝั่ง
โดนอีกหนึ่งใบเหลืองเลยครับดรพิทักษ์บอกว่าเอ๊ะ ยังไงยังไงครับไอ้น้องออกอาวุธหน่อยครับ
เออ ยกสองแล้วนะยกสองแล้วนะ
ยกสอง แมน
เออ
ยกสองแล้ว
เฝ้าเฝ้าเมียเฝ้าเมีย
อ่า
เฝ้าเมียอ่า
ก็ไปตามแบบฉบับครับ วางแผนมายังไงก็ต้องไปตามแผนนะฮะ มวยไทยห้ายกนี่เขามีแผนครับ บุกบาปไม่ได้ครับต้องสู้กันห้ายก
ห้าหมื่นห้าหมื่นไปครับ
เอาแล้วครับนิ้วเทวดาเริ่มแล้วครับ พอขยับอาวุธนี่นิ้วเทวดาขยับทันที
เออ นักมวยออกอาวุธแฟนมวยเซียนมวยของเราก็ออกอาวุธเช่นกัน
โอ้แค่มา คนละที
ผู้
มา
ผู้บรรยายนี่มองจากข้างบนไปข้างล่างเนี่ยมัน ไม่เห็นนะคุณจอยนะจำจำหน้ากันแทบไม่ได้นะครับ
โอ้ โห
หนาแน่นมากๆหนาแน่นมากๆขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ครับ นี่ขนาดดนตรีก็ระดับต่ายพันธิพานะ แต่ เอฟ ซี นี่ไม่ยอมแยกย้ายไปไหนโอ้ย มา
แล้วเสียงเชียร์ครับ ปู่แดงนี่จากขุขันน้ำเงินนี่ปรางกู่ครับ
มานะ
ศรีสะเกษเหมือนกันแต่คนละอำเภอ
เออ เดี๋ยวนะ ขยับขยับครับจังหวะ หลุดไม่ได้ครับ หลุดรถสวนต้องไปเลือกเออ กระแทกหมัดและเติมด้วยแข้งครับ ไปเลยครับจังหวะใครจังหวะมันครับ เกมมวยคล้ายๆกัน บังไว้ก่อน ไม่ให้เปล่าไม่ให้เตะตีอยู่แล้ว ไม่ได้ก็อย่าให้เสียเนี่ยฮะโอ้ลูกนี้ถีบครับ ถีบสูง อุ่นให้ด้วยนะ เออ
ไปแกเด้อแบ่งปันให้น้องนุ่ง
เออ คุ้มครองลูกหลานยกต่อไปครับท่านผู้ชมครับยกที่สาม
ครับ
นี่ทีมงานภูวดลอาหารสดนะครับอัดฉีดคู่รองคู่เอก
เอาเลยครับคลินิกไหนทำงานครับ
ถ้าน็อกหนึ่งพันนะครับ
เชิญเชิญ
เอาเลยครับจังหวะอะไรจังหวะมัน ที่เข้าไปครับ
นี่ ยกสามห้าหมื่น ซุปเปอร์อาร์มศตวรรษ ผู้ป้องกันแชมป์ครับ
นี่คือ โอ้โห
ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้ม
ทันกันทัดจุย
จังหวัดศรีสะเกษ
อ้าว เอามา เอามาสิเอาแล้วครับนี่ฮะนัดกันมาดวลกันยกนี้แหละ
แลก แลกเลย
โอ้โหดวลกันยกนี้นะครับ
กองเชียร์สองฝั่งนี่คึกคักครับ
เออ
แดงนี่จากอำเภอคูขันครับพี่แก่น้ำเงินนี่จากอำเภอปรางกู่ครับ
ครับ ฮะเมื่อกี้บอกพายุ
แดงขุขันน้ำเงินปรางกู่ครับ
ก็ ผมคิดว่าบ้านของนายกแอดครับ ปรางกูกับภูขันก็อำเภอใกล้กัน มา กางเกงสีแดงนี่แชมป์ครับแชมป์จงอางหวงไข่ มา อยากได้แชมป์ต้องเอาชนะน้ำเงินเตะขวา
โอ้ยขุขันถ้าจะไปปรางกู่ต้องผ่านวังหินก่อนนะ อ้าวดูวิธีครับมาดูครับศตวรรษเอามา โอ้คู่นี้ห้าหมื่นนะห้าหมื่นห้าหมื่น เอายกสาม ยกสามเอานี่ครับแชมป์ ซุปเปอร์อาร์มแดงน้ำเงินผู้ท้าชิงครับศตวรรษ โอ้โหดูครับแหวกแล้วแหวกแล้ว
ขวา ขวามาซ้ายคืนต่อยต่อยแล้วเตะ เอา เอ้ เด็ดขาดเลยครับ โอ้โหวันนี้ครั้บ
โอ ย
มาเอาแชมป์แล้วยืนโอ้นิ่งไหมกรรมการนับไปเรื่อยๆครับถ้าถ้านิ่งยังให้โอกาส
ยัง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
ปิดเกมได้ไหม
เอาเลยผู้ป้องกันแชมป์
เอา
ซุปเปอร์อาร์มแดง
กาดสูงไหม
ศตวรรษน้ำเงิน
ต่อยขวา โอ้โห
โอ้
ไม่นับแล้วครับไปต่อไม่ได้แล้วครับแพทย์สนามไปดูทันที ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
จบครับจบครับเชิญคุณเหี่ยวดำครับ
อ่า อ่าน้ำเงินมาขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยครับ